และแล้วมันก็เปิดจริงเสียทีกับ map ที่กูรอมาเนิ่นนาน Anime Champions Simulator การสวัสดีพวกนักสตรีทั้งหลายฮะ อยู่กูเองชื่อสุดหล่อมาตายควายตะลึงนะครับแบบนี้หลายคนบอกเฮ้ย เฮ้ย map อะไรอีกแล้วเนี่ยพี่ map นี้นะครับก็เป็นคนสร้างเดียวกับนี่เลยฮะ Anime Fighter นะครับ map ที่เปิดมา สอง สาม สี่ ปีแล้วนะครับ ซึ่งเขาขาย map นี้ไปแล้วนะเจ้าของเดิมนะนะครับ ซึ่งเขาก็มาทำ map ใหม่นะครับ ก็คือ map นี้นั่นเองนะฮะ Anime Champion Simulator แต่ใครที่ติดเล่น Fighter ก็ไปเล่นเหมือนเดิมได้ แต่กูไม่เล่นแล้วตามไม่ทันนะฮะ มาเล่น map ใหม่กันดีกว่ากับเจ้าของใหม่ที่ดูดีกว่าเดิม และแน่นอนนะครับ โอ้โหไอ game pass เยอะแยะเลยรออะไรนะครับ เราไม่ได้มาดูตัวเกม กูรู้พวกมึงไม่ได้มาดูกูเล่นเกมนี้หรอก มึงมาดูกูเสียตังค์เริ่มเลยละกัน เปิดไข่ได้ทีละหลายฟอง คูณสอง coin ใส่ตัวได้สองตัว เปิดกล่องได้เร็วขึ้น Lucky super lucky นะครับ แบบนี้เราจัดเต็มอยู่แล้ว small backpack แล้วก็ big backpack คูณสอง drop auto click auto attack และคูณสอง อี เอ็กซ์ พี นะฮะ เรียบร้อย <laughs> map เจ๊ง <laughs> กูซื้อที่ไรแล้ว map เจ๊งทุกที งั้นก่อนจะต่อกันนะฮะ ก็ฝาก map ด้วยละกัน อนิเมะดีไซน์มันสำหรับคนชอบคอสเพย์เข้ามาใน map กูจะเจอกับโซนต่างๆ มากมายตัวละครมากกว่า แปด ล้านตัวนะครับนะ เข้ามาแล้วนะครับ กด teleport ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ warp ตามโซนได้เลยนะครับ อยากไปโซนไหนนะเกนชินเกมนะครับนะ แล้วก็ search เป็น character ได้ด้วยนะครับ นี่ตัวที่กูจะนำเสนอครับผมนี่เลยนาคอส Dimension Breaker นะครับ กด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้นะว่า วัยรุ่นซิกแซกโซนนี่มันเท่หรือเปล่า ถ้าถูกใจเอ้ยอยากแต่งอย่างนี้ล่ะเพ่กด E ครั้งแล้วก็ซื้อของมาใน map ได้เลย ของทุกชิ้นที่ซื้อภายใน map นี้นะสามารถเอาไปเล่น map อื่นได้เลยทันทีนะจ๊ะ ราคาก็บอกอยู่ตรงนี้ <laughs> ฟอเรนติโนส่งผมหายไปไหน หัวโล้นเกมมิ่งอ่ะมาคูณสอง เอ็กซ์ พี นะครับ จบครับผมไป let's go ได้เวลาบ้านรวยเกมมิ่งมาดูกันว่าไอเกซินจะหมดกี่ล้าน Robux ในวันนี้ let's go ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบักร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเฮ้ยมี robot ด้วยผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ Anime Champions Simulator จัดการวายร้ายสีเหลืองสามตัว จัดการได้เลยพี่ตัวที่มึงให้กูมาเนี่ยโอ้โหตัวมีมสุดฮา โอเค คลิกเป้าจัดการ จัดมันต่อยไปเลย เราสามารถกด auto attack และ auto click ได้ จัดไป และเราใช้ skill ได้ด้วย ปั๊มโอ้โหโคตรตึง เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเงินก่อนละกัน เก็บเงินก่อนละกัน เรียบร้อย quest เสร็จสิ้น complete quest ต่อไปให้เราจัดการไอ้ตัวนี้ ไปเลย ใช้ skill นี่เลยกุ้งเล่นมาก่อนเฮ้ยชื่อท่าอะไรเหรอจำไม่ได้ สุดตึงสุดตึงจะใกล้ใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วน้องใกล้ตายแล้ว และก็เรียบร้อยนะผู้ชมครับ ปิดฉากตัวนี้ไปตอนนี้เมืองนะครับโอ้โหไฟลุกนะฮะเป็นอะไรไม่รู้กูมาครั้งแรกนะครับ เมืองเขาวอดวายเลย โอเค ซื้อที่ teleport ปัง ไปสู่เมืองแรกกันครับ ดาวนาเมกนั่นเองเฮ้ยเกมทำดีนะเนี่ย มาถึงให้กูซื้อก่อนเลยครับผมเก้าสิบเก้า Robux แล้วก็ไม่รอช้าจัดไปเลยแล้วก็ไม่ลืมฮะใช้ให้หมดเลย quest ต่อไปให้เราสุ่มตัวละครอีกสองตัวโอเค นี่เลยกูสุ่มทีเดียวสามตัวเลยเฮ้ย ได้เป็นจิตาเลย แปดเปอร์เซ็นต์ คนมันดวงดี gaming ต่อไปให้เราหาเงินได้ได้หนึ่งหมื่นนะฮะแล้วก็ไปดาวต่อไปโอเคพี่เอเลี่ยน กูขอด้วยเด้อพี่ จัดการมัน โอ้โหเลือดไหลไปสายน้ำไอ้น้องอืออือมาดูกันได้เงินเท่าไหร่ อู้สี่พันเลยเออโอ้ได้เงินเยอะอยู่นั้นเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านค้ามีอะไรบ้างมี Black Hole Off นะครับส่วนของพวกนี้นะฮะเอาจริงเราสามารถซื้อฟรีได้นะ game pass พวกนี้เนี่ยเพียงแค่มี gem เยอะๆนะครับมึงก็เอามากดซื้อได้เลยนะซึ่งเกมนี้สายฟรีอยู่ได้แน่นอนส่วนพวกนี้คืออะไรวะเนี่ย Power Aura อะไรพวกเนี้ย อี เอ็กซ์ พี Boost โอเคกูรู้แล้วนะครับมันเป็นยานพาหนะนั่นเองแล้วก็เราสามารถซื้อ gem ได้นะครับกูก็จัดเลยละกันสักแสนหนึ่ง แล้วก็ขอเงินอีกสักสามหมื่นเฮ้ยมีโค้ดด้วยเนี่ยแต่กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโค้ดมีอะไรบ้างตอนนี้ <laughs> ไปเอาเองเด้อหรือเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ละกันนี่ไงยานพาหนะเออและทีมผมมันตึงไงนะฮะเดินไปไหนมันซัดเขาหมดเลยนะฮะโคตรตึง <laughs> แล้วกูก็เหาะได้ด้วยนะผู้ชมแม่งโคตรเท่ ตกลงมันช้าขึ้นเหลืออะไรวะเนี่ยกูรู้สึกแม่งไม่ได้ต่างกันเลยได้เวลาจัดการฟิกเซอร์กันแล้วน้องๆมาบวกฟิกเซอร์กันดีกว่าฟิกเซอร์ขอได้จัดการฟิกเซอร์ก่อนนี่กระทืบมาเลยกระทืบมาเลยบัมบูบัมซัมเบ้บูบัมซัมเบ้ของแท้ของแท้ซัดพลังขึ้นเต่ารัวๆฟิกเซอร์ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตจังหวะนี้ <laughs> ยัดทุก skill ที่มีตายแน่นอนทรงนี้เฮ้ยมันเพิ่มเลือดตัวเองได้ด้วยวะเฮ้ยมึงโกงเกินไปหรือเปล่าฟิเซอร์ <laughs> แล้วไงล่ะใครแค่ไปมาแล้วนะโคชชัยเอ เรียบร้อยนะฮะซ่อมตรงนี้ก่อนเลย ไป warp กันเลย เข้าสู่เมืองต่อไปฮะวันพีดออนไลน์ของเรานั่นเองนะครับเปิดก่อนเลยอยากได้โซโล่อะพี่ อู้ ได้ตัวเกลือ ชีวิตแต่ว่าแอนิเมชันการเปิดกล่องสวยมากเลยนะผู้ชมชอบมากเลย โอ้มาแล้วครับผมซันจิมี quest ได้รับด้วยโอเค quest ต่อไปก็เหมือนเดิมฮะ ซ่อมนะครับนะที่ warp ของเรานั่นเองนะครับราคาหมื่นหนึ่งนะแต่จริงกูว่าซ่อมได้เลยนะ <laughs> พวกเงินกูเยอะ equip ไปเลยโอเคต่อไปเป็นเซตของนี่แล้วฮะวันพีซนะฮะอู้อู้อู้มันตีกระโดดเกิน ว่าไงลูกพี่เอเลี่ยนเราเจอกันอีกแล้วนะที่นี่น่าจะมีมอร์แกนแขนเหล็กอยู่ด้วยไอ้มีเฮมเมโป้ด้วยเฮมเมโป้ซัดกับเฮมเมโป้หน่อยดิเฮมเมโป้ <laughs> กระทืบมาเลยกูละเกียดจริงๆเลยหน้าตามึงเนี่ย ยัด skill ใส่มาเลยตายไปเลยโอเคนะฮะ แตกนะครับจริงเขาบอกว่าที่นี่มันมีของลับด้วยนะซึ่งเดี๋ยวหาก่อนเขาเรียกว่าเป็นพวกสปิริตนะผู้ชมนะมันจะคล้ายวิญญาณนะซึ่ง <laughs> กูไม่เจอเลยสักตัว ไอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะผู้ชม เนี่ยเราก็จัดการมันได้เราก็จะได้แบบ เหรียญสปิริตโอเคเราจะมาซ่อมที่นี่กันนะครับใช้ราคาหนึ่งหมื่นจัดไป เรียบร้อยแล้วนะครับเอ้ย magic tree ถูกซ่อมแล้วกลับไปดูดิที่นี่ถูกซ่อมแซมแล้ว สุดยอดมากเลย คุณสามารถ reroll ได้ <laughs> reroll อย่างนั้นเหรอโอ้ reroll ตัวละครนั่นเองนะทุกชมระบบ reroll โอ้ ใช้นี่ฮะสปิริตที่เราไปหามา reroll โอ้ A A D B โอ้ยใช้ได้โอ้ตัวนี้ S S S เลยนะเฮ้ยไม่ได้แล้วตัวนี้ไม่ของดีอ่าลองอันนี้ดู ปาบเข้าไป B F โอ้โห F เลยพี่โอ้โห speed ลดลง เอาใหม่เอาใหม่ D D B O S ได้อยู่ S ได้อยู่ล็อกได้ไหมเนี่ย ล็อกได้นะผู้ชมส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ reroll จัดไป reroll เด้ อ๋อแย่ แน่นอนนะครับว่า ไม่ไม่ไม่มีหรอกฮะดวงดวงดวงดีอะไรเนี่ย <laughs> ได้แต่ของเกลือ genius สองโอ้โห ยิ่งกว่าอนิเมะเอเวนเจอร์ชาตินี้กูจะได้ของดีๆกับเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เกเรซินเพื่อน love โอ้โห กูจะบ้า โอ้ท่านผู้ชมได้ เอส เอส สองอันเลยอันนี้โอ้โหดูโคตรดีชอบชอบเอาเลย มีภารกิจจับวิญญาณด้วยเนี่ยโอเคสุดยอด complete สถานที่เสียตังของแท้ไป โอ้ได้ได้ท่านผู้ชมสุดยอด <laughs> ของแท้จริงว่ะตัวนี้โอเคมาลุยเนื้อเรื่องกันต่อท่านผู้ชมครับเราต้องจัดการประตูนี้นะฮะอ่าลุยนะครับผมไหนทีมกูไปไหนหมดแล้วเฮ้ยซัดเจคงนะครับจัดการไปซัด skill ไปซัด skill ไปโอเค เปิดประตูสู่บ้านใหม่นะครับเจอมอร์แกนแขวแขนเหล็กไปเลย let's go กระทืบมัน ดี พี เอส ของเราตอนนี้ขึ้นหลักพันแล้วโอเคแล้วตอนนี้เรากำลังกระทืบมอร์แกนใกล้ตายแล้วท่านผู้ชมครับมาดูว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่ตอนนี้เรามีสองแสนเลยนะเฮ้ยเพ่มาใกล้ตายแล้วตรงนี้ตายแน่นอนครับผมเรียบร้อย โอ้ หกแสนเลยสุดยอดเราไปเมืองอื่นได้แล้ว ซื้อเลย ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนต่อไปไมฮีโหลน และมี quest ให้เราปลดล็อกของใหม่ๆอีกเช่นเคยมาดูกันว่าคืออะไรเก็บเงินให้ได้สองแสน repair tower ก่อนอื่นขอสุ่มนี่ก่อนเลย โอ้ shadow โอ้มิโดริยะ เกลือโอ้มาแล้วบาคุโก กูไม่มีดวงได้แบบ <laughs> โทโดโรกิโชตูดกับเขาเลยเหรอถามจริง โอเคเก็บเงินสองแสน มีคนตีทิ้งไว้ด้วยจัดหน่อยละกัน auto เลยละกันไป attack skill มันเท่เหลือเกินนะฮะท่านผู้ชมกูเลยยังชอบนะครับ skill มิโดริยะไหนขอดูดิตึงหรือเปล่าน้องชายต่อยมัน smash เอาไว้รุ่น smash ซื่อ smash นี่มาแล้วครับซื่อเรียบร้อยตายเลยนะฮะ <laughs> ทีเดียวโอเคเงินครบ เงินครบแต่ประตูโรงเรียนไม่เปิดฮะจะปีนเข้าก็กระไรอยู่นะครับเราต้องจัดการอะไรเนี่ย hacker bot เหรอ hacker bot คือตัวไหน และตอนนี้ผมก็ทำ quest ของออไมใกล้เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับสู้กับไอ mega bot อยู่ แม่งเอ้ยโคตรนานเลย <laughs> แต่ใกล้จะเสร็จแล้วฆ่ามันเลยเรียบร้อยตายแน่ตรงนี้ยิง ตายโหงไปซะโอเคแล้วประตูตรงนี้ก็จะเปิดแล้ว ตอนแรกกูก็นึกว่าต้องมาทำ quest อันนี้นะครับถึงประตูจะเปิดที่ไหนได้ไม่ใช่ในนี้ก็จะมีพวกโนมุงโนหมูนะตัวร้ายนะครับตรงนี้จะปลด tower แล้วนะน่าจะปลด raid แล้วใช่ไหมเนี่ย ว้าวซื้อเลย ไอ้ยาลังเกานะครับส่วนเมืองต่อไปนั้นก็จะเป็นนินจานั่นเองนะครับใช้เงินห้าล้านนะครับซึ่งคลิปนี้เราน่าจะ <laughs> ยังไม่ไปนะครับ ขอมาดู tower กันก่อนนะครับว่ามันทำอะไรได้เข้าไปดูดิ อู้ battle ไหนมาดูนี่จะตึงขนาดไหนกันเชียว ว้าวลงหอคอยของแท้คุณมีเวลาสิบนาทีในการจัดการหอคอยจัดการ auto attack เลย จัดเลยจัดเลยจัดเลยนะฮะเรามี auto attack ตึงอยู่แล้วและทีมเราก็ตึงไงอ่ะจัดเลยแล้วกันยัดยัดพลังพลังป้างนะครับเรียบร้อยเปิดกล่องไอ้น้องเปี้ยว โอ้ได้เกมมาเยอะเลยเข้าสู่ด่านสองนี่ฮะหอคอยร้อยชั้นหรือเปล่าวะเนี่ยกระทืบมันกระทืบมันกระทืบมันเราไหวอยู่แล้วเราไหวตึงเราไหวตึงยัด skill ตาย เป็นระบบที่ดีมากเลยนะผู้ชมไหมโคตรชอบเลยว่ะ <laughs> นี่ดิหอคอยของจริง เกมอื่นเนี่ยหอคอยของปลอมไหมน้องนี่แป๊บเดียวพลังโหดพลังโหดโอเคทุกคนครับสำหรับ part แรกก็น่าจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะเออถือว่าตึงอยู่นะครับมีระบบมากมายที่ยังไม่ปลดเลยนะครับนะก็ยังมีระบบ raid และก็เมืองต่างๆอีกมากมายนะเดี๋ยวเจอกันอู้หวัดดีลูฟี่ <laughs> อันนี้แต่งจากแบบอนิเมะดีไซน์หรือเปล่า ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับเร็วๆนี้แน่นอนกูต้องจบเกมนี้ให้ได้ก่อนที่มันจะอัปเดตไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป